มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับถ้าเป็นพาดหัวก็บอกแบบนี้เป็นเหตุหดหู่ฮะ
ค่ะ
พ่อติดยาหนัก
อืม
ขู่ฆ่าลูกสาว6 ขวบ
ค่ะ
ขังไว้ในบ้านนะฮะไม่ให้ไปเรียนแถมใช้ไปซื้อยาด้วยและครูพบว่าเด็กคนนี้คุณเด็ก6
อืม
ขวบคนนี้ ไปโรงเรียน1 เดือนนะไปโรงเรียนแค่ครั้งเดียว
ค่ะ อุ๊ย
ก็เลยเป็นห่วงฮะต้องแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจนเกิดการตามไปที่บ้านทีนี้ตำรวจในอำเภออาสาตามไปที่บ้านผู้เป็นพ่อวิ่งหนีลงน้ำเลยจ้ะ
มาเพิ่นสิมอบทุนโลกให้นี่แหม สิไปหยังมาเนี่ย เจ้าสิบ่กลับมาบ้านสันบ่
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจที่บ้านของเขาแล้วจะไปช่วยเหลือเด็กหญิงวัย6 ขวบนะฮะบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านทุ่งโพทองตำบลโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเพราะอะไรเพราะครูเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือมาบอกว่าอยากให้ช่วยเหลือเด็กหญิงวัย6 ขวบชื่อน้องไข่มุกถูกพ่อติดยาบ้าอย่างหนักขังไว้ในบ้านและขู่ฆ่าไม่ให้ไปโรงเรียนจนเด็กเนี่ยไม่กล้าไปโรงเรียนใน1 เดือนเนี่ยน้องไข่มุกจะได้ไปโรงเรียนประมาณแค่1 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเองทางนายอำเภอทางตำรวจทางอาสาก็บุกมาที่บ้านของผู้เป็นพ่อรายนี้นะครับแล้วทีนี้ผู้เป็นพ่อเห็นนะคุณนะ
ค่ะ
เพ่นสิฮะเพ่นหนีฮะเพ่นหนีไปไหนรู้ไหมคุณนู่นไปที่แถวที่พักสงฆ์นะฮะที่อยู่ใกล้ๆนี้แล้วก็ทะลุสวนยางพาราด้านหลังที่พักสงฆ์ตำรวจเนี่ยวิ่งไล่ตามปรากฏว่าเขาว่ายน้ำข้ามลำห้วยไปอย่างรวดเร็ว
โอ๊ย ค่ะ
คุณผู้ชมไม่หยุดเลยนะฮะ
อา
ผู้เป็นพ่อชื่อนายแดงนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมาตรวจสอบภายในบ้านพัก ภายในบ้านพักตรงนี้นะฮะพบว่า ในบ้านนะคุณมีอุปกรณ์การเสพยาบ้า
ค่ะ
แล้วป้าของเด็กนะได้แสดงตัวเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่นะบอกว่าไม่ได้มาจับนายแดงนะแต่มาเพื่อจะบอกกล่าวเพื่อจะตักเตือนบอกให้ส่งลูกสาวเนี่ยไปโรงเรียนหน่อย
อืม ก็เหมือนกับมาตามเด็กแหละให้เด็กไปเรียนหนังสือ
ใช่ฮะ แต่ทีนี้ฮะนี่เห็นไหมมีการตรวจกระเป๋าเป้เนี่ยฮะ
ใช่
พบอุปกรณ์การเสพยานะครับป้าของเด็กเนี่ยหรือว่าพี่สาวของนายแดงที่วิ่งหลบหนีไปเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าจริงๆนายแดงเนี่ยเลี้ยงลูกเพียงลำพังเพราะหย่าร้างกับภรรยามานานยอมรับว่าน้องชายเป็นคนอารมณ์ร้อนน่ากลัวแม้แต่เธอยังกลัวเลยที่ผ่านมาก็บอกน้องชายเป็นประจำว่าให้ส่งลูกไปเรียนส่งลูกไปเรียนอย่ากักขังลูกไว้แบบนี้แต่พอไปได้2
ค่ะ
วันก็ไม่ให้ไปอีกนะ ซึ่งที่นายแดงไม่ค่อยให้ลูกสาวไปเรียนเพราะอะไรกลัวว่าภรรยาเก่าจะมาเอาตัวลูกสาวไป คุณผู้ชมฮะผู้หญิงที่หันหลังเนี่ยคือคุณครูประภาพรผู้ที่แจ้งเบาะแสให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ารู้สึกสงสารเด็กนะกลัวเด็กจะเรียนไม่ทันเด็กอยู่อนุบาลเท่านั้นเองนะฮะก็เลยมาตามที่บ้านก่อนหน้านี้เคยมาตามแล้วนะแต่พ่อก็ยังให้ลูกขาดเรียนอยู่บ่อยๆพ่อเคยรับปากว่าจะพาเด็กไปเรียนพาเด็กไปเรียนมีครั้งหนึ่งนะคุณพ่อก็พาลูกไปเรียนแหละแต่ปรากฏไม่มารับลูก
อืม
ครูก็เลยไม่ไว้ใจฮะบอกว่าพ่อไม่มีความรับผิดชอบและทีเนี้ยพอ1 เดือนผ่านไปแล้วเด็กมาเรียนแค่ครั้งเดียวนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องมาตาม ที่ผ่านมานะเด็กไม่ได้รับการดูแลที่ดีสภาพเนื้อตัวของเด็กนั้นฮะมีแต่ผื่นเต็มตัวมีเหาเต็มหัวปล่อยให้นอนตากยุงตากแมลงเอาฟังเสียงคุณครูหน่อยฮะ
โอ้ย
เวลาถามเด็กๆก็จะปกป้องพ่ออยู่นะคะว่าพ่อหนูดูแลดีไหมก็บอกว่าดูแลดีอยู่แต่เท่าที่เห็นน่ะบางวันไปส่งลูกแล้วไม่ไปรับลูกครูก็ได้มาขับรถมาส่งที่บ้านปรากฏว่านอนหลับอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ
เนี่ยฮะบอกว่าเราห่วงอนาคตของเด็กของน้อง่ที่ไม่ได้ไปเรียนตามที่เด็กควรจะได้เรียนนะจริงๆตอนนี้น้องไข่มุกอยู่ชั้นอนุบาล3จะขึ้นป.1
ใช
แล้วแต่เนี่ยเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะฮะตอนนี้นายอำเภอประสานหลายหน่วยงานเพื่อหาทางช่วยเหลือน้องไข่มุกให้ได้ไปโรงเรียนนะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาของสังคมนะพ่อเนี่ยก็ติดยานะครับและทีนี้ทางญาติเนี่ยก็มีการเปิดเผยเหมือนกันนะครับบอกว่าพ่อเนี่ยเลื่อนชั้นแล้วคุณเลื่อนชั้นยังไงรู้ไหมคุณ
ค่ะ ยังไงคะ
พ่อเริ่มให้ลูกสาวเนี่ยไปซื้อยาบ้าให้
โอ้ยเลื่อนชั้นแบบนี้ไม่เห็นจะดีเลย
เพื่อให้พ่อเอามาเสพนะอันนี้มีคนแจ้งเบาะแสไว้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องตามตัวพ่อมารับการบำบัดส่วนเด็กก็ต้องส่งเรียนหนังสือนะแล้วก็ต้องได้รับการดูแลที่เหมาะสมต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ